หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าโรงกลึงช่างเจ๊กอยู่ตรงไหนนะครับ ที่พวกไอ้หนุ่มพวกอะไรเอาของไปทำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าคร่าวๆว่ามันไปทางไหนเนาะ เอ้ยหนุ่มตะเจ๊กตั้งข้อเสร็จยังวะ
น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปเอาฝาร้อยยี่สิบห้าลูกอะไรด้วย
ห้าเก้า
ห้าเก้าแอบดูฝาได้ไหมนิดหนึ่งเอา
ได้
อันนี้แทงยังยังไม่แทงใช่ไหม
ยังเอาไปเลย
ขอดูก่อนแทงนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดู แล้วตอนแทงล่ะขอดูได้ไหม
ได้
ลงกลึงตะเจ๊ก
เสร็จแล้ว
ไม่ใหญ่นะครับ แต่ดี
เสร็จยัง
ไม่รู้ น่าจะเสร็จแล้วมั้งเดี๋ยวลงไปถามแก
คิดว่าเสร็จยัง
เดี๋ยวเรามาดูหนุ่มน้อยตั้งข้อเหวี่ยงกันนะครับผม อะ เฮ้ยเข็มแทบไม่กระดิกเลยวะ
พอระเบิดใหม่เลย
ให้มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูหน่อย นี่ครับอาการลูกทะลุที่จริงมันก็สตาร์ทติดใช่ไหม สตาร์ทติดขี่ได้เลยแหละแต่ควันท่วมเลยแหละท่วมกระจายเลยนี่ดูด้านหลังจะเห็นชัดนะครับนี่ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็ กำลังจะไป โรงกลึงช่างเจ๊กนะครับ หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าโรงกลึงช่างเจ๊กอยู่ตรงไหนนะครับ ที่พวกไอ้หนุ่มพวกอะไรเอาของไปทำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าคร่าวๆว่ามันไปทางไหนเนาะเอาแบบบอกแบบ ไม่ใช่ว่าบอกแล้วใครก็จะรู้เนาะแบบ ผมก็จะบอกจากทางหลักๆไปแล้วกันเอาแบบง่ายๆหน่อยแล้วกันปึ๊บ เราก็จะพาไปดูโรงกลึงนะครับ ก็จะไปเอาข้อเหวี่ยงรถไอแว่นด้วยที่เราผ่าเครื่องเมื่อวานนะครับผมก็ ไอ้หนุ่มก็แทนที่มันจะเสียใจเนาะที่ผมผ่าเครื่องแม่งมันดีใจมันบอก ดีแล้วที่แกผ่าข้อไปตั้ง คือผมรื้อแค่ชุดหัวดูไง แต่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ไงที่เอาไปขี่กันวันนั้นมันสั่นขึ้นมือ ก็เอาข้อเหวี่ยงไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าโรงกลึงช่างเจ๊กอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ วันนี้ก็ น่าจะประกอบเครื่องเลยแล้วกันรถไอเด็กแว่น เอร้อยยี่ห้าสีน้ำเงินนะครับผม คิดว่าไงประกอบเครื่องเลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปจัดไปเดี๋ยวประกอบเครื่องเลยวันนี้ ก็บรรยากาศบุรีรัมย์ช่วงนี้นะครับ ฝนตกหนักมากนะครับผม แล้วก็แบบว่าออกไปถ่ายคลิปอะไรก็ยากอะทุกวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนผมทำได้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผม ไอ้ล่าสุดนะครับคลิปพี่โอมนะครับ ที่ผมโดนดราม่านะครับ ว่าเอารถแกไปขี่มั่วซั่วนะครับผม ก็ ก็เจ้าของเขาไม่ด่านะต่อให้ด่าก็ไม่เป็นไรคนอื่นจะเดือดร้อนแทนทำไม ผมด่ากันสองคนก็พอนะครับ ไม่ต้องมีใครมาเดือดร้อนแทนนะครับผมผมรักคนดูทุกคนนะไม่ใช่ไม่รัก แบบเม้นด่าผมอะไรหยอกได้นะครับ แต่บางคนคือแบบ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วิจารณญาณในการรับชมสักนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่แบบว่า คิดตั้งนิดหนึ่งก่อนจะเม้นด่าบางทีเม้นด่าแบบแรงเกินไปผมก็ยังไม่อยากแบบว่ามีปัญหาอะไรเนาะก็คือไม่เป็นไรสบายสบายนี่เราก็มาส่งของอยู่นี่ เจ เอ็น ที นะครับผมก็คือนี่มาแล้ว นี่ก็ให้มันพาไปโรงกลึงช่างเจ๊กแล้วกันไปเอาข้าวเหวี่ยงเนาะไปไปกันเลย เอ้ยหนุ่มตะเจ๊กตั้งข้อเสร็จยังวะ
น่าจะเสร็จแล้ว
น่าจะเสร็จแล้วนะครับก็จะไปเอาฝาร้อยยี่สิบห้าลูกอะไรด้วย
ห้าเก้า
ห้าเก้าแอบดูฝาได้ไหมนิดหนึ่งเอา
ได้
อันนี้แทงยังยังไม่แทงใช่ไหม
ยังเอาไปเลย
ขอดูก่อนแทงนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูแล้วตอนแทงล่ะขอดูได้ไหม
ได้
ก็
ดูแค่ตา
ดูแค่ตานะครับผม มันต้องมีตัวเลขนะพวกนี้จริงๆแต่ไอ้หนุ่มทำรถยังไม่มีตัวเลขเท่าไหร่นะครับก็ แบบว่าคนอื่นเขาวัดซีซีวัดอะไรเราใช้ความรู้สึกอยู่เลยเนาะไม่เป็นไรนะครับมันก็วิ่งได้ไง แต่ที่อยากเป็นจริงๆอนาคตต้องมีตัวเลขนะเว้ยต้อง ไปเดี๋ยวเราพาไปดูโรงกลึงตะเจ๊กนะครับ นี่ครับถ้ามาก็จะวิ่งผ่านเส้น หน้าบิ๊กซีเนาะเขาเรียกหน้าบิ๊กซี ถ้าถ้าออกจากเมืองบุรีรัมย์นะครับมันจะผ่านหน้าบิ๊กซีมาปุ๊บ แล้วไปถึงสี่แยกกระสังข้างหน้านะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวได้เจอสาวนี่
เอ้ย สาวไหนดูหน้ากัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเก่งก็เลยแล้วรีบไปไหน ไปก็เลย ได้รถแต่งมาโชค ดับเบิลยู พี ด้วยเสียงข้างไล่มาแล้วด้วย
โชว์เราพีจืดนะ
ซีดซีด ดับเบิลยู พี แท้มันต้องซีดอย่างนี้แหละ แต่เสียงข้างรถคันนี้ไล่มานะเว้ยได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินโอ
คือถ้ารถไล่ข้างมานะครับเสียงมันจะฟังออกง่ายๆเลยครับ
้
แบบมันดังแบบรถแบบทรงคือจะลื่นนะ พวกพวกรถ พี ซี เอ็กซ์ นี้ถ้าปรับหน้าชามมาปุ๊บรถมันจะคล้ายๆลื่นนิดหนึ่งใช่ไหม
มันดูแลแต่พื้น
อืมมันจะออกแบบฮืดอย่างงี้มันไม่ได้ดึงแบบวูดอย่างงี้นะ นั่นแหละครับ ไปนี่อันนี้เขาเรียก แยกกระสังนะครับผมสี่แยก
บ้านกระสัง
สี่แยกตำบลกระสังนะครับไม่ใช่อำเภอกระสังนะผมจะบอกคือหลายคนสับสนมากเลยคำว่าแยกกระสังอันนี้คือตำบลกระสังนะครับคือมันเป็นอำเภอเมือง มันจะมีอีกอันหนึ่งคืออำเภอกระสังซึ่งอยู่ไกลนะครับ
รู้สึกว่า
นี่เราเลี้ยวซ้ายนี่
ดิบดิบดิบ
ดิดึงเบรกมือวะ
เอา
นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับช่วงนี้อันตรายน่ากลัวเทสรถก็ยากอะไรก็ยาก ตำรวจก็เยอะ <laughs> น่ากลัวที่สุดเลย คือช่วงนี้เทสรถก็ต้อง รอแบบโล่งจริงๆหรือไม่ก็สนามเปิดนู่นเลยครับถึงจะได้เทสนี่นะครับเราเลยประตูสนามช้างมาเมื่อกี้นิดหนึ่งประตูหลังสนามช้างนะ
เสร็จยังวะ
แล้วก็จะมาถึงโรงกลึงนี่โรงกลึงตะเจ๊ก
เสร็จ
ไม่ใหญ่นะครับแต่ดี
เสร็จยัง
ไม่รู้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเดี๋ยวลงไปถามแก
คิดว่าเสร็จยัง
น่าจะเสร็จแล้วแหละ
ดูหน้าตาแกดูเลยนะเสร็จไม่เสร็จ
นี่ครับโรงกลึงโรงกลึงแกไม่ใหญ่เนาะแต่แกทำดีนะครับคือผมบอกให้ว่าหลายๆที่หลายๆจังหวัดส่งมาที่นี่เยอะมากเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาลงไปดู เจ๊กสวัสดีครับ นี่ครับวันนี้เราก็อยู่กับช่างเจ๊กนะครับผมคือ งานก็เยอะมากเลยนะตอนนี้
โอ้
เจ๊ทำให้
เกินไป
นี่แหละช่างเจ๊ก
ผมเจอเจ้าของบนเลย เออนั่นแหละจะทำให้ไง
สามห้าเก้าเหรอ
สามห้าเก้าพรุ่งนี้
นี่แกทำอะไรอยู่เรือนนะครับผม
ใช่ไหมนะสามห้าเก้า ตรงนี้นะ
อันนั้นมันอะไรวะเรือนหรือปั๊มน้ำหรืออะไร
ในเรือนผม
อันนั้นอะไร
นี่ครับผม ไม่เรือน เรือนหนุ่มน้อย
ข้อหกเหรอ
นี่เรือนหนุ่มน้อยนะครับ
ไม่
ไหนนะเจ๊กอันนี้ของมันหมดเลยนี่
ใช่ของหนุ่มน้อย
โอ้โห เศรษฐีหนุ่มรวยแล้วครับมันโอ้โหขายของเดือนละแสนเนาะไม่มีใครทำได้หรอก นี่ครับเรือนก็เสร็จแล้วนี่ผมให้ดู
สองพัน
นี่ กิบกิบเลยนะครับเพิ่งเสร็จ
สุดยอดแล้วหนุ่มน้อย
ไหนข้อมาดูหน่อย นี่ข้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็แล้วก็ลองแล้วก็ลองลองเล่น
ยังครับ
อืมนี่
ยังไม่ได้ขัดสนิมเลยไว้นาน
โอ้โห นี่ข้อเอาไว้นานนะครับผม
หนุ่มน้อยลีลา
<laughs> นี่ดูงานครับเนียบๆเลย อันนี้มีจากที่อื่นส่งมาทำไหมบ้างไหมครับ
มาเยอะเลยครับ
มามาจากจังหวัดอื่นก็เยอะใช่ไหมยังเจ๊กโอ้จากที่อื่นก็มาเยอะนะครับแต่ผมดูจากของแล้วแบบเยอะจริงๆแบบเต็มร้านเลยตอนนี้
ครับผม
คืออยากแรงต้องรอครับ
ไหนยกยกชาไป
อยากแรงต้องรอครับบอกไว้ก่อนเลยจริงๆนี่ผมไปดูของนี่
คือ
ไว้เซเว่น
ข้อ อันนี้ก็เป็น ข้อที่กำลังจะทำนะครับผมฝั่งนี้นี่
ไม่ได้ข่าวรู้แรงเซเว่น
นี่เป็นตู้เชื่อม
ได้ไหม
ที่แกเอาไว้ทำข้อโอ้โห เฮ้ยสายหมอบสายหมอบ
ไม่นักตัวต้องเลย
ไป เอาชามเอาอะไรไปก่อนลูกค้าลูกค้าเห็นเขาก็ดีใจนะครับผมเห็นของแล้วตอนนี้ เนี่ยครับร้านจะมีสองห้องนะครับผมแต่ว่าของเยอะมากเต็ม อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย เอามาทำอะไร
อันนี้ตั้งศูนย์
ฮะ
อันนี้ตั้งศูนย์อันนี้เอามาทำ
อันนั้นตั้งศูนย์อันนี้เอามาทำทำอะไร
ห้า แล้วสักห้า
ชักห้า
ข้อหกเลย
แล้วอันนี้มันชักเท่าไหร่
สักห้า
เอาแล้วชักห้ามาทำชักห้าคืออะไร
บ้าตอนแรกเป็นเดิมๆไงเอาทำสักห้าไง
อ๋อเหลือตั้งศูนย์
ตั้งหมดแล้วเหลือทำร่องริม
อ๋อเหลือเซาะร่องริม คาดมือใช่ไหม ถ้ารถจะทำคาดมือต้องทำร่องริมใช่ไหม
ใช่
อืม
ใส่คาส้นอีกไง
เฮ้ยแล้วทำไมก้านมันไม่เหมือนกันวะ
ดูดิ
ไม่ทำไมก้านมันไม่เหมือนกัน
สีนะ
เออ
ไม่รู้
อันหนึ่งใช้งานอันหนึ่งยังไม่ใช้ไง เนี่ยผมอันนี้คือข้อแบบเพิ่งเสร็จเพียวๆเลย อันนี้ชักห้าก้านโนวาใช่ไหม
อันนี้สูตรใหม่เลย
โนวากระเด็ดเหมือนกันไหมเอ้ยไม่ใช่โนวาดิ
คิโช
เออ จี ที โอ Mark โฟร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนุ่มน้อยตั้งข้อเหวี่ยงกันนะครับผม อ่ะ เฮ้ยเข็มแทบไม่กระดิกเลยวะ คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าถ้ามันกระดิกจริงๆนี่มันกระดิกจริงๆนะแบบถ้ามันโดนแบบ
นี่
มันไปเลยนะถ้ามันไปนี่มันก็ไปเลยนะแบบถ้ามันเลื่อนนิดหนึ่งมันก็ไปแล้วแต่อันนี้คือแบบก็ตรงเลยเนาะอย่างนี้ เอ้า
เจ๊
เอาไหนลองโชว์หน่อยดิเป็นไหม
เป็นนาเจ๊กสอนมาดี
เอาไหน อ๋อนี่คือข้อที่ได้ศูนย์มันจะกระดิกแค่แบบนิดเดียวใช่ไหมนิดเดียวจริงๆเนาะ
ขนาดข้อเดิมเบิกยังยังดิ้นเลย
ใช่ไหมแล้วอีกฝั่งหนึ่งเลย
เนาะนะเจ๊งเนาะ
ไหนโชว์อีกฝั่งหนึ่งเลย
ขนาดข้อเดิมเบิกยังดิ้นเลยนะ
ข้อเดิมเบิร์ก็กระดิกเหมือนกันใช่ไหมนี่นี่
ใช่ นี่ไม่ตั้งอันนี้ปีแล้วก็ตั้งใหม่
อ๋อนี่กำลังจะตั้ง โอ้โหแต่ก็ตรงอยู่นะพูดถึงนะดูดิ
ถ้าเอาเวลาตั้งแบบไม่กระดิกเลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
อ๋อ แบบนั้นน่าจะมีประโยชน์กว่านี้ นี่ครับตอนแรกว่าจะมาดูร้อยยี่สิบห้าคันน้ำเงินประกอบก็ขอขี้โม้คันนี้ก่อนแล้วกัน คันนี้นะครับก็ประกอบ ตามแรกก็ได้ เป็นอะไรวะ
เขาเอาเบอร์สองปาตายไหม
วันแรกร้อยหกสิบสี่ จี พี เอส นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนสเตอร์เสร็จปุ๊บมันก็เป็นร้อยหกสิบหก
ใช่แล้วก็ทะลุ
นี่แล้ว แล้วก็ลูกทะลุ ทำไมถึงรู้ว่าลูกทะลุ
ความออก
ควันมันออก
เออเบอร์เบอร์เบอร์สิบ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรควันมันออกไหนมันออกไอ้รูระบายนี่ใช่ไหม
สอง
นี่ครับเรากำลังจะดึงฝาออกมาดูนะครับผม ถ้าที่มองด้วยตาที่ยังไม่เห็นน่าจะเป็นไอเสีย
ฟ้าแลบ
ฝาแลบด้วยเหรอ ไออะไรไม่รู้แต่ไอขึ้นแน่นอนอะ
เสียทั้ง
เห็นไหม บอกแล้วไอเสีย ไหนเอาฝามาดูหน่อยไหนโชว์ฝาหน่อยดูด้วยตา ดูได้ก็เท่านั้นนี่ นี่ฝาแทงเองไหมนี่หรือจ้างเขาแทง
แบบ เทเองอะเนาะ
ใช่ไหมไม่ใช่ไปจ้างเขานี่
แลบด้วย
<coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูลูกสูบกันนะครับผมอันนี้ลูกเท่าไหร่นี่
ฮะ
นี่ลูกเท่าไหร่
ห้าเก้า
ห้าเก้าไหม
ห้าเก้าจุดห้า เฮ้ยอันนี้ลูกเท่าไหร่วะคันนี้วะหกสามหรือเปล่าวะ
ห้าเก้าบวก เวอร์เนียมี
ไม่รู้อ่ะหกสามหรือหก
หกสิบ
หกสามหรือหกเอ็ด
ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับเฮ้ยมึงเพิ่งทำเองมึงลืมเร็วแต่
หกเก้ามั้ง
อืมหกเก้า อือโอ้โหควัน
ไก่ย่าง
พอระเบิดใหม่เลย
ให้มันเป็นยังไง แล้วมาดูหน่อย นี่ครับอาการลูกทะลุที่จริงมันก็สตาร์ทติดใช่ไหม สตาร์ทติดขี่ได้เลยแหละแต่ควันท่วมเลยแหละท่วมกระจายเลยนี่ดูด้านหลังจะเห็นชัดนะครับนี่
ก็ไม่มีแรง
ด้วย เหมือนฟันหน้าหนุ่มเลยวะ
อ่า
อะ
ซื้อซื้อใหม่
อันนี้ก็จะไปซื้อลูกสูบใหม่นะครับผมอันนี้เป็นลูก test ใช่ไหมไหนดูรอยติดหน่อยนิดหนึ่งนี่มีรอยติดนิดหนึ่งนะครับ
ดีเสื้อไม่มันไม่เป็นไร
ก็คือนี่การที่จะไล่รถส่งงานได้ก็ต้องเสียลูกสูบไปหลายลูกเหมือนกันเนาะใช่ไหม ถ้าคันไหนจบก็จบเลยใช่ไหม คันไหนไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เขาอย่างนี้ใช่ไหม เออสปอร์ตเลยไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมต้องรับแพงดูเอา มันมีหกชักห้าราคาไทยบ้านอย่างงี้ไหม
อืม
มีไหมหรือไม่กล้ารับ
มี มี แบบ
รับรับไหมหรือว่าไม่กล้ารับ
จะพังจะระเบิดกูไม่รับผิดชอบนะ
อ๋อ
<laughs> หยอกหยอก
ไม่พวกห้าเก้าชักห้าแบบราคาไทยบ้านนี่มีไหมบางคนเขาว่าหมื่นเจ็ดแพงนะ แต่รถที่มันต้องวิ่งรถมันต้องวิ่งได้นะครับผมที่อยากรับงานอย่างนี้
แพงตรงไหนไม่ได้ท่อเด้ หมื่นเจ็ดนี่คือท่อคาบูนะ
ท่อคาบูกล่อง
เออ
อืม ก็ถูกอยู่นะ
เนาะ
บางคนไงเขาไม่เข้าใจไง
ไล่ให้ไล่ให้ด้วย
เขาเคยเจอช่างตำบลเนาะเขาเจอแต่ช่างบางคนนะครับไม่ใช่ช่างตำบลบางคนเขารับงานแบบว่า
ใช่ไหม
หมื่นหนึ่งห้าเก้าชักห้าท่อผ่า ท่อผ่าคาบู เอ็นโฟก็ได้อะไรก็ได้ที่หรือที่เขาจะไล่อะก็บางคันมันก็วิ่ง อันนี้วิ่งส่งงานไงวิ่งส่ง จี พี เอส ร้อยหกสิบห้าบวกนะครับอย่างคันนี้ก็ได้ร้อยหกหกหกแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังจะเพิ่มขึ้นไป ไปเดี๋ยวให้มานั่งขัดขัดรูปๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเบิกลูกใหม่กันวันนี้ เนี่ยครับเป็นการเอาข้อเหวี่ยงเข้านะครับผมเราจะเผา เบ้าลูกปืนข้อให้มันแบบว่าเหมือนมันขยายตัวเนาะแล้วค่อยใส่เนาะนี่เดี๋ยวให้ช่างจุ้ยประกอบเครื่องให้ดูไป
ที่เห็น
นี่
กับ
นี่ครับนี่เป็นข้อเหวี่ยงของรถคันน้ำเงินนะครับผมรถไอเด็กแว่น ดีใจไหมล่ะประกอบรถคืนแล้ว อุตส่าห์จะพาแกล้งมันเฉยเนาะได้เอาไปตั้งข้อเหวี่ยงเฉยอันนี้ข้อตรงยังจุ้ย
ตรงแล้ว
ไหนจัดโชว์หน่อย
ตรงเปี้ย
เห็นไหมนะ มันก็ไม่มีใครตรงร้อยหรอกนะครับออกจากศูนย์มันก็ มันไม่ใช่ข้อออกจากศูนย์เต็มร้อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ประกบเนาะมันก็เลยอาจจะดูมันไม่ตรงเนาะ ตรงนะครับนี่ ให้ดูปลายข้อเหวี่ยงนะครับ
เขาอย่างโคตรลื่นเลย
ต้องอัดก่อนอันนี้ดูความลื่นให้ดูความลื่นกัน หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเอ้ยพี่เผาทำไมฝั่งนี้เผาให้แห้งนะครับแต่ที่จริงนะครับเราจะเผาบาลูกปืนใช่ไหมเพื่ออัดให้ข้อเหวี่ยงมันเข้า เหมือนให้เหล็กมันขยายตัวหรือเปล่าแล้วเราจะได้ใส่ข้อเหวี่ยงง่ายนะครับถ้าใครไม่รู้ก็ไปลองใช้ได้นะครับอันนี้
มันแมนบ่ล่ะ
แมนแมนแมน เห็นไหมถ้ามันไม่ร้อนมันก็จะแน่นอย่างนี้แหละไม่เกี่ยวนะฝั่งนี้ นี่ครับแข้งเด็กแว่น ก้านก็อันนี้หนึ่งหกแปดหรือ จี ที โอ ว่าจำไม่ได้วะ โนวาหรือ จี ที โอ วะต้องดู นี่ก็ช่างจุ้ยประกอบรถเหมือนเดิมครับไอ้หนุ่มมันไม่เห็นรู้จักทำงานเลยวะจุ้ย เอ็งไม่ไล่มันออกเลยวะ
เอ้าคำคมก็บอกอยู่ว่าใช้แต่กูรอแต่เทสเนาะ
เออ เออนี่นะครับจะตัดสติกเกอร์ให้จุ้ยแล้วครับใช้แต่กูรอแต่ test คือว่ามันใช้จุ้ยทุกอย่างเลย แต่ว่ามัน test นี่มันไป test รถกลับมาก็นุ่นเหมือนคันนั้นไงมันไป test กลับมาก็หรือแล้วก็ใช้จุ้ยคือเก่า อืม ไปเดี๋ยวเรามารอดูตอน อาจจะได้ดูตอนประกอบติดเครื่องเสร็จหรืออาจจะไม่ได้ติดเครื่องวันนี้ก็รอดูนะครับผม นี่ ลื่นไหมล่ะ ทำไมประกอบเกียร์ลื่นยังวะคันนี้วะ
เดี๋ยวมันไปข้างหลังเนาะรุ่นไม่ได้
เออหลงหลงมันแข็งมันวางอยู่ฝั่งเองไง
อืม
เนี่ยครับสเตอร์มันหมุนไปข้างหน้านะดูเกียร์หมุนลื่นไหมล่ะ นี่นะครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่า ลูกใหญ่ใช้คลัตช์มือเอ้ยคลัตช์ตีนคลัตช์เท้านะครับผม อยู่เหรอก็นี่ครับก็ใช้อยู่นะครับก็ใช้เป็นสปริงแต่ง ชุดคลัตช์ก็เป็นชุดคลัตช์น่าจะ แท้เบิกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ทำร่องน้ำมันเพิ่มนี่ก็ เจาะเองเลยใช่ไหมอันนี้เจาะเองเนาะ นี่ครับอันนี้ก็เจาะร่องน้ำมันเองนะครับผมก็ ถามว่าอยู่ไหมก็อยู่เลยก็รถมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับชุดคลัตช์ก็เตะเกียร์เล่นยกล้อได้อะไรได้ สำหรับบางคนนะครับชอบถามว่ามันอยู่หรอก็ ก็เนี่ยครับก็มันอยู่อยู่นะครับผมมันอยู่ที่คนไล่คลัตช์ด้วยแหละ บางคันมันต้องไปกึงหาด้วยนะบางทีกึงหน้าจับคลัตช์อ่ะ คนเรานะครับถ้าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้ว ไม่หาย อย่าลืมนึกถึงแผ่นไอ้นี่นะครับเขาเรียกแผ่นอะไรวะไอ้แผ่นเหล็กมันอะแผ่นเหล็กเออเรียกแผ่นเหล็กอะไรง่ายๆก็ต้องนึกถึงแผ่นเหล็กมันด้วยนะครับว่าหน้าสัมผัสมันสึกหมดแล้วหรือเปล่าหรือยังไงบางคนเปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์กับคลัตช์ก้อนแล้วก็บอกว่ารถคลัตช์ยังลื่นอยู่เลยก็เนี่ยครับ มันต้องดูหน้าแผ่นเหล็กด้วยนะครับว่ามันมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า คือถ้าใช้ งบประหยัดก็ถ้าไม่มีตังก็ถ้าถอดเป็นก็ถอดออกมาแล้วก็เอาไปถูกับพื้นนะครับถูๆไปเถอะถ้าไม่มีตังเปลี่ยนก็ถูๆเสร็จปุ๊บก็ล้างแล้วก็เอาไปใส่นะครับมันก็ช่วยได้นิดหนึ่งแหละช่วยได้ก่อนแหละประคองประคองไปได้ก่อนแหละ นี่ อันนี้คลัตช์ก้อนคลัตช์เดิมไหม
เดิมหมดเลย
คลัตช์ก้อนก็คลัตช์เดิมใช่ไหม ก็คือ ใช้เป็นของแท้นะครับผมแนะนำนะครับคือมันจะดีมากเลยถ้าใช้เป็นของแท้คือ ถ้าถามว่ามันแพงกว่ากันกับของเทียมมากไหมก็ ก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยอมรับว่ามันดีกว่ากันเยอะเลยนะครับถ้าเบิกเป็นแผ่นคลัตช์แท้แล้วก็คลัตช์ก้อนแท้นะครับนี่ อันนี้หลายคนสงสัยว่าแขนไม่ขาดเหรอใช้เป็นคลัตช์เท้ารถคันนี้ผมจะบอกให้ว่าไม่มีตัวประคองข้อนะครับคือเป็นข้อเพียวๆเลยไม่ได้ใส่ตัวประคองนะแต่ว่า มันก็เนี่ยปัญหาของมันก็คือข้อเหวี่ยงจะบิดง่ายนะครับผมรอบสูงๆคือข้อเหวี่ยงมันบิดง่ายแล้ว เราก็ต้องมาผ่าตั้งข้อแต่อันนี้ก็ ขี่ไปหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าจะได้ผ่าเนี่ยพูดถึงคันน้ำเงินเนี่ยประมาณ นานเลยแหละออกทริปได้ออกทริปกลับมาเลยแหละแล้วก็ได้มาผ่านะครับนี่ ส่วนชุดหัวก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้นะครับผมเพราะวันนี้ไม่เสร็จจริงๆขาดลูกสูบนะครับ คือลูกสูบเก่ามัน ง่ายๆมันเก่าแล้วอ่ะก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย พรุ่งนี้ก็รอเป็นซื้อลูกสูบมาใส่ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามารอชมตอนติดเครื่องวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็ให้ดูเบื้องต้นไปก่อนสำหรับใครที่อยากให้ รื้อคันไหนของมันอีกหรือว่าอยากดูคันไหนก็บอกนะครับ ยิงไปโลด ให้ช่างจุ้ยประกอบไอ้หนุ่มหนีออกไปข้างนอกแล้วครับมันน่าจะติดนะครับผมไม่สนใจงานสนใจอะไรเลย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนั่งทำรถแบบมานั่งวิจัยรถอะไรอย่างงี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยก็ได้แต่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับผม ผม อืมอยากจะแจกของเร็วๆนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี่แหละจะได้แจกแค่แหละรอดูก่อนว่าจะแจกอะไรมั่ง โอเคไปติดตาม Facebook ผมไว้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ผมให้ดูตรงนี้แล้วไปกด ติดตามไว้นะครับใครที่แอดเป็นเพื่อนไม่ได้ถามว่าจะให้ผมรับแอดหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคือใครอยากแอดเป็นเพื่อนก็ทักอย่าลืมทักมาด้วยนะครับ ว่าให้ผมรับทั้งหมดผมก็มันเลือกไม่ได้นะครับว่าผมจะไปเลือกรับใครผมเคยกดรับหมดแล้วทั้งหมด คือบางทีมันก็มีเฟซปลอมเฟซอะไรเนาะไอเฟซใจมาแฮกผมก็มีอยู่แล้วคืออันตรายนะครับวงการนี้ เฟซแบบภาษาอาหรับ add มานี่คือผมไม่ต้องหรอกผมไม่ต้องไม่ต้องรอแบบว่ากดยกเลิกหรอกผมกดเข้าไปในเฟซเขาแล้วผมกดบล็อกเขาทิ้งเลยนะครับพวกภาษาอาหรับ คือเสียวครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาติดเครื่องคันนี้ให้ดูกันอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วใครที่ชอบเล่นเกมอย่าลืมนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้าฟันจีนะครับทักไปหาแอดมินบอกมาจากช่องร้อยโลบุรีรัมย์ ไปแล้วเจอกัน